Nummer 3. Tipp topp.
เย้
Tipp og topp. Det er rød, den, ja.
<laughs> โอ้
Nummer 2. Der.
โอ้ กาแฟขนมปัง รอคนอื่นที่ยังไม่มา ส่วนคนที่เสร็จแล้วก็มานั่ง นั่งดื่มกาแฟรอ คนที่ยังไม่มาค่ะ พวกเราเสร็จแล้ว กำลังรอค่ะ นับคะแนนเสร็จแล้ว รอให้ทุกคนมารวมตัวแล้วก็จะประกาศว่าใครควรจะได้รางวัล <laughs> สู้ๆ ถ่ายดอกไม้ให้ดูนะคะทุกคน แดดดีมากเลย เราก็มานั่งรอนะคะ รอรับรางวัล ให้ดูบรรยากาศสนามค่ะ โอ้โหตัดหญ้าสวยงามมากเลย คือพวกเราทั้งหลาย ที่ผู้สูงวัยนะคะ <laughs> สวผู้สูงวัย <laughs> มีความสุขมากๆที่ได้ตีกอล์ฟนะคะทุกคน คนนี้ก็ผู้สูงวัยเหมือนกัน 50 อัพนะคะ เดี๋ยวนะเขาว่าอย่างนั้น <laughs> กำลังสนใจเรื่องคะแนน โหบรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ ถ่ายดอกไม้ เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ ถ่ายดอกไม้ให้ชม ถ่ายดอกไม้ชมค่ะทุกคน อันนี้เป็นหลังคาเฟ่นะคะ เนี่ยสวนเขานะ สวนยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ ความจริงอะสวนยาวไปถึงโน่นเลย โน่นนะคะ แต่ว่าไม่อยากถ่ายกลับไปกลับมา ดูดอกนี้สิคะ อันนี้มันเป็นนั่นละเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ดอกละ มันเป็นผลละ ดอกมันเสร็จเรียบร้อย ดอกสีม่วงสวยนะคะ เนี่ย อันไหนบานแล้วมันก็ร่วง แล้วก็มีรุ่นใหม่เข้ามา สวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยน่ารักมากเลย หน้าร้อนมาที่นอร์เวย์นะคะ ดอกไม้เยอะไม่แพ้เมืองไทยเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าหน้าร้อนเขามันสั้น นี่เขาเอาตะแกรงมากั้นไม่ให้ฟุตบอลมาโดนหัวพวกเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้สวนดอกไม้เขาเอาตะแกรงมา เลยมาดูไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้ก็เป็นเนลิก ชื่อว่าเนลิกเนาะ ดอกไม้กำลังสวย กำลังบานเลยค่ะ วันนี้แม่เพ็ญตีไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียบอล นี่ก็สถานการณ์นะคะเราก็จะนั่งตรงนี้ระเบียงหลังจากที่ตีกอล์ฟยังมาไม่หมดค่ะคนเยอะแต่ว่าไม่กล้าถ่ายใกล้ๆเขากำลังมากันขอบคุณที่เชียร์นะคะคอยดูว่าใครจะชนะนะคะยังไม่นับรางวัลยังไม่รวมรางวัลกันเลยค่ะไปค่ะไปนั่งรอต่อ
Nære pinn.
โอ้
Nummer 11, Anne Grete, 46. Nummer 10, det var Bodil, 42. Hun var etteranmeldt, så jeg fikk henne ikke inn i systemet, så vi måtte lage litt spesielt. Men 42 ble det. Nummer 9, Rolf, 44. Nummer 8, Jan Petter, 43. Nummer 7, Nils, 42. Nummer 6, Anne Grete Banderud. Nå fikk jeg med meg alt, Anne Grete. 38. Nummer 5, Hen,
เอ้ย
36. Nummer 4, Ove, 34.
โอ้โอ้อี
Vi kan ikke ta i handa, for da får du korona, du òg. Nummer 3, det var Hans Jørgen, 34.
โอ้โอ้อุ้ยเก่งจังเลย
เก่งนะ
อืมอู้
Nummer 2, Unn, 33.
โอ้ว้าว
Det er noen som får premie hver gang, vel.
เก่งจังเลย
ได้ทุกครั้ง
น้องทิพย์ที่หนึ่งนะ
ไม่รู้
ยังไม่ประกาศที่หนึ่ง
Nummer 1, Cato,
โอ้
32.
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะโอ้
Hvit er gul.
โอ้ยเก่งเก่งเอ้ยเก่งจังเลยเอ้ยขอให้น้องทิพย์ได้ที่หนึ่ง
Så er det Bravo. Og da er det sånn at nummer 11 ble Wenche. 43. Det er fire premier.
เอ้ย
Nummer 10, Ragnar, 43.
Nummer 9 er Trond, 41. Nummer 8 er Lise, 40. Nummer 7, Hugo, 39. Nummer 6 er Tom på 39. Nummer 5 er Svein på 37. Nummer 4 er jeg på 37.
ขอแสดงความดีใจกับน้องสาวคนสวยของเราด้วยค่ะ
<laughs>
น้องสาวคนสวยของเราได้ที่ 3 และตอนนี้กำลังจะไปรับรางวัลค่ะ ครั้งนี้ก็จะมีหลายกลุ่ม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราไปร่วมแข่งขันกับเขาค่ะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสูงวัยค่ะ พวกเราก็ไปร่วม เราแค่ 16 หยกหยก 16 15 หยกหยก 16 หย่อนหย่อน ไปร่วมเขาด้วยค่ะ
34.
ก็นับว่าอายุน้อยกว่าเขานะคะ พวกเขาก็ 70 80 แต่เขาคือเขาแข็งแรงมากเลย แต่ละคนเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ คือ
ว้าว
มันเหลือน้อยเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ เวลา
โอ้ย
ก็ขอตีกอล์ฟกับสมาคม เนี่ยค่ะ น้องสาวก็ดีใจมากเลย เขาได้รางวัลทุกรอบเลย ขอบคุณกองเชียร์และทุกกำลังใจค่ะทุกคน
Så er det
เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้รางวัล แต่ว่าน้องสาวได้ <laughs> ดีใจกับเขาด้วย เพราะว่าเขาเก่งเนาะ เขาเล่นมาหลายปีแล้วเขาแข็งแรง แต่แม่เพ็ญก็พอใจค่ะ ขอบคุณที่เชียร์ รอน้องสาวเข้ามา เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว เข้ามาในรถ โอ้โห ร้อนระอุเลย เพราะว่าแดด เมื่อกี้นี้แดดแรง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว งวดหน้ายังไม่รู้เลย งวดหน้านี้เขาจะเล่นที่อื่น ไม่ได้เล่นที่นี่ ก็ดูก่อนว่าจะมีคนขับรถหรือเปล่า เพราะว่างวดหน้าจะไปที่อื่น นั่งชั่วโมงกว่า นั่งรถจากเนี่ยค่ะ ชั่วโมงกว่า ก็จะต้องขับรถเอง ไม่อยากจะขับรถเองเลย มันไกล แล้วก็เป็นครั้งแรกไม่รู้ทาง